ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ มาเบิ่งควายงามๆเด้อพี่น้องเด้อ พูดนะมาถามเจ้าของเพิ่นซะก่อนว่าว่ามันสิเปลี่ยนไปเป็นมาจังไดนะครับเอาสวัสดีครับพี่พ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าซื้อว่าจังไดก่อนเหรอ
ว่าอีฟอภาค
อีพ่อใหญ่ภาพเนาะ
แมน
เฮาอยู่บ้าน
วังทอง
บ้านวังทอง
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลัง
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลัง
จังหวัดมหาสารคามนี่ละ
มหาสารคามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้มื้อนี้เว้าดังๆเด้อพ่อเด้อไม่ก็บ่มีสีเขารถก็มาเกี่ยวเขาอยู่ใกล้เฮาเนาะ
แมน
วืนๆๆอยู่พุ่น <laughs> เกี่ยวเขาเจ้าของติพ่อ
แมนเจ้าของเจ้าของ
เออเกี่ยวเขาเจ้าของเนาะท่วมท่วมกันพอดีเนาะ
ผมพอดี
โอ้ยมื้อนี้เปิดให้พี่น้อง โอ้ยเบอร์โทรเนี่ยบ่ได้เบอร์โทรเนี่ยบ่ได้
อ๋อเบอร์เซอร์ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สามศูนย์หกแปด
สามศูนย์หกแปดเนาะ
แมน
ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งเก้าสามศูนย์หกแปด
แมน
อีพอภาพบ้านวังทองเนาะครับเนาะ
แมน
มื้อนี้เปิดได้ตัวกับพอ
มื่อนี้ว่าจะแบ่งปันจักสองตัวมานี่
สองตัวเนาะ
แมน
สองตัว แม่นี่มันเป็นยังไงล่ะพอมันคืออ่างไงมันคือ
โอ้แม่นี่ท้องย่างคักเลยแม่นี่ท้องคักแล้ว
เองเป่งทั้งแท้ <laughs> โอ้ หลายปานใดล่ะพอราคา
ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
แมน
เอาหนึ่งแสนราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเฮาเบิ่งรายละเอียดควายบัดนี้พี่น้องเฮา เออตัวนี้มันมันท้องจักเดือนละพอนี่
เอ้าท้อง บ่แม่นสิ สิบเดือนแล้วจีโอ้ยสิสิบเดือนนี่ค่ายละสิออกเพชรปีใหม่ละ
อ๋อใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ
แมนออกเพชรปีใหม่ละคุ้ย
ออกใส่ปีใหม่พี่น้องครับ
จำเบื้องใบมันน่ะ
เนี่ย โอ้แม่มันนี่เป็นเป็นเป็นจังไดเนาะนี่พอนี่มันคืออ่างคือใหญ่คือยาวคือมันคือเนื้อหนังมันคือหลายคักแท้ล่ะ
อ้างบักคักเลยแม่มัน มาลูกเหรอ
มันเป็นมันเป็นเสื้อเสื้อสายมาจังไดล่ะพอนี่
เสื้อสายสายเพชรอุดรละนี่
ตัวนี้เนาะครับเนาะ
แมนสายเพชรอุดร
อ่าสายเพชรอุดรพี่น้องเฮาเบิ่งจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ้ง เบิ้งหน้าตามันเบิ้งนี่รอด
อ่าให้เบิ่งหนึ่งตาโปเนาะ
แมน
อ่าสายตาโปตาโปแล้วก็หูหูฟอนล่ำเนาะพอเนาะ
แมนหัวฟอนล่ำนี่
อ่าหูฟอนล่ำ
แมน
ตัวนี้ก็มีหูฟอนล่ำเนาะ
แมน
แล้วก็ตาโป
ตาโปนี่เบิ้งรอด
นี่ แล้วก็เนื้อหนังหลาย
เนี่ยหนังหลายอ้างครับ
อ่าอีพอจับอีพอจับยกขึ้นยังไงพอเบิ่งข้อเขา
เอาลูกยกขึ้นลูกว่าน่ะ
โอ้ พูดนะพี่น้องครับพูดนะพูดนะเบิ้งพูดนะ สีควาดใส่ปีใหม่เนาะพอเนาะ
แม่น
ไม่ในท้องนี่ไม่ยังหรอพอนี่
ในท้องเราผสมไว้ลูกเบิ้มเลยแล้วเนี่ย
เบิ่มเบิ่มพันล้านเนาะโอ้ยเสียเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา
เบิ้มพันล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่าพอจับเบิ้งดู
เอาลูกละ
หยดหยดหยดโอ้ยเบิ้ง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 พี่น้อง
เย็นเย็นดีๆ
ปอดคุ้ยได้ลูกยักตัวแล้วพอนี่
ลูกสองค่าท้องเลยละ
ลูกสองข้าทองเนาะพอเนาะ
แมน
ให้ว่าหัวหัวกระบาลใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
หัวกับบานไง
หัวกระบาลใหญ่หน้าเขาเปิดอันนี้เพิ่นเอิ้นเขาตกขั้นซ้อนใหญ่บ่ครับนี่
แม่นตกขั้นสอนไงนี่เพื่อน
เนี่ยพี่น้องครับหน้าไอไอหน้าเขาใหญ่ๆเนาะ
แมน
หน้าเขาใหญ่พี่น้องครับกระบาลใหญ่ โอ้ ความสูงนี่หลายปานไหนล่ะพอนี่
ความสูงกับ
ที่เฮาวัดวัดหันเท่าไหร่กึ่ง
ร้อย เออวัดมหันได้ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกแหละ
สามห้าสามหกเนาะมันก็มันก็อยู่ดินอยู่หยางสิเนาะก็หยางสิแล้วเนาะ
แม่ แม่มัน มันยางมันจมลงเนาะ
ก็คือกับประมาณเอาเก่าข้าวๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผมก็วัดให้แล้วนะครับก็อยู่สามห้าสามหกก็รับประกันให้กันเลยเพื่อบ่เสียใจก็คือสามสิบห้านะครับ
แมน
แต่ว่าเบื้องต้นโตคุ้ยเอาโลดพี่น้องเฮาพุ่น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
แมน
ตัวนี้
ตัวนี้ละ
บาทโถทองสิบเดือนที่พอ
ท้องสิบเดือนค่ายละแต่ว่าออกให้ปีใหม่ละตามเมืองใบมันน่ะ
สิบเดือนค่ายด้วยเนาะ โอ้ โอ้ในใบมัน
ใบใบมัน
ก็คือ
ขอดให้ปีใหม่ละ
เสียคอดให้ปีใหม่เนาะเสียเบิ่มเนาะครับเนาะ
ลูกเบิ่ม
อืมแข้งขาดีพี่น้องครับพุ่นน่ะเบิ่งเล็บก่อน
กินยาเลย
เบิ่งเล็บก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วควายตัวนี้นี่ขันแม่นคืออันคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะพอขันควายเฮาท้องนี่ท้องใหญ่ไก่ออกเท่าใดแหงเตี้ยแหงต่ำลงเนาะ
แมน
จริงๆแล้วนี่ควายตัวนี้ก็อยู่ประมาณสาม สามเจ็ดสามแปดเนาะ
แม่พูดละคำมันบ่ทองนี่มันทองอ้างมันบานออกข้างขางเนาะ
เออบานออกทางขางพี่น้องครับพุ่น
มันทองมันย้อนครับ
เอาพี่น้องตัวนี้บ่ต้องบ่ต้องหยังเลยก็คือ
อ้างไง
มันมันนมไข่หรอไหมพี่น้องเราก็จิ้มเขาก็ย่านหรอไหม นี่ไหม
เบิ้งเบิ้งข้างไข่รถ
ครับนี่ไหม จิ้มเขาก็ย่านหรอไหมยี่ไรยับไปอีกยังไงกันนะเบิ้งนมกันลูกไป
อันหลกยังมั้ง
ให้พี่น้องเข้าเบิ้งนมกันนะ
เออเดี๋ยว
ยอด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 นี่ไหมพี่น้องครับนั่นน่ะนมไข่เด้พี่น้องนั่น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 
มันไข่แล้ว
นมไข่นะครับ
มันเป็นเต่าครับ
นี่พุ่นน่ะสูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหก อ่าสายเพชรอุดรพี่น้องเฮาพุ่นน่ะทองในทองกับเบิ่มพันล้านกะโหลกกระบาลใหญ่นะครับหน้าเขาใหญ่เขาโตขั้นซ้อนใหญ่อีกความพุ่น เบิ่งเอาหางบ่มีตำหนิหยังนะพอเนาะ
บ่วิตำนี้จักแนว
บ่มีตำหนิหยังแนวเนาะพุ่น
ตัวนี้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะหางกับพัวพัวนะครับหางบ่พัว งามๆบ่มีแซมไม่บ่มีดอกนะพอเนาะ
บ่
อืมโอ้ยพี่น้องมึงให้จับเบิ่ง เบิ่งเลยนะครับ เบิ่งเลยอ่า โอ้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เอาจับยกขึ้นเอาภาพหน้าปกนะพอ ท่านี่คืองามเถอะ หันหันเอายับยับบ่ เออ โอ้ย บ่ได้ภาพงามน้ำเขาจ้าเทียดอกพี่น้องครับ มันกันมันเป็นจังซี่แม่พี่น้องควายมันก็ยางเนาะบอกง่ายๆมันขอดย่ามควายกินหญ้าเนาะยามนี้เนาะ
แม่นคำมากว่า
พุ่นน่ะโอ
เจ้ากินยาแล้ว
้ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาเดี๋ยวเอกสารก็ก็เอกสารมีแล้วพี่น้องเด้อ เอกสารแล้วก็นี่นะครับครบเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้เป็นตัวในทองนะครับเบิ่มพันล้านตัวนี้เป็นตัวตัวต่อไปนะพี่น้องนี่นี่ ตัวนี้นะครับเป็นตัวต่อไป นี่นะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวในทอง ตัวนี้เป็นตัวทองพี่น้องเฮา เอา เชียงมือหากินครับนี่ วัดให้พร้อม นี่ บางเทือบางท่านเพิ่นว่า อ่าห้าหลังเจ้าไปทายกับ ความสูงความหยังกะ คุยคุยกันเอานะครับกับกับเจ้าของควายนะครับ เอามาเบิ่งตัวตัวนี้บัดนี้ เฉียวๆเลยนะพี่น้องเด้อเฉียวๆเลยเพราะว่า อ่า สิได้ไปสิได้ไปจวดนะครับจวด เพราะว่ามันนี่ที่พอเนี่ยภาพเล่าเกี่ยวเขานะครับ เตรียมแล้วนะครับจักลั่งเหรอพ่อมันนี่
ไหวมื้อนี้เอาแต่
เอาแต่เมาเป็นเลยดิ
เอาแต่เมาเป็นแล้วเอาแต่พี่น้องเป็นแล้วมื้อนี้
<laughs> โอ้เข็มขัดที่พอมันก็เท่นะ <laughs> เอาแต่พี่น้องเป็นเลยมันปะ
แม่น
โอ้ภาษาเขาถึงๆเนาะ
เขาถึงเนาะถึงก็มามาไหม
ถึงก็มามา
มามากิโลหกบาทนี่อันนี้หกบาทนี่เด้นี่เขากิโลห้าบาทเนาะ
เอา เฮาเฮา เฮาจัดโปรหรือยังพอ
จัดกระจัดด้วย
แถมเขาแม่มรถเพียงคันว่าเขาถึงๆนึงว่ามีว่าว่านี่
เออ เขาถึงข้างแนวเลย
อันคันรัฐบาลขี้ไล่ปะนี่เฮาก็แถมเขาให้พี่น้องเฮากินรถเพียงเนาะ เอาพี่น้องครับเอาเอาสิเลย
มามามาโลละหกบาทด้วยเขากิโลละห้าบาท
เขากิโลละห้าบาทเราจมอยู่นะครับพี่น้องครับ <laughs> เอามาปื๊ด
นี่แหละเบิ้ม
ไม่ยังเราคุ้ยบามันดิ
นี่
<laughs>
นี่แหละเบิ้มพันล้านราคาเลยลูกสาย
แม่ลูกลูกบ่มพันล้านเนาะตินะครับเนาะ
แม่เนี่ยลูกเบิ้มพันล้าน
โอ้
เนี่ยหนังคนมัดเมี่ยงมาเลย
ปาดทูพี่น้องเฮาเอ่อเฮาวัดว่าหันเท่าไหร่คือพอ
เอ้า
ร้อย
วัดว่างหันบ่หลายดิ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อย
ร้อย
เมื่อเมื่อร้อยสิบห้ามันยี่สิบห้า
ร้อยสิบ ร้อยสิบประมาณนี้เนาะร้อยสิบห้า
ประมาณนี้แหละวันสิบห้าแหละ
ครับร้อยสิบร้อยสิบห้าสิบเจ็ดนี่แหละพี่น้องครับนี่นี่ก็คือเอาเอาเอาบวกลบเอาเนาะบวกลบเอาแต่ว่าเบิ้งเนื้อหนังมันจักเดือนก็พอนี่ฮะ
แม่น แม่นบอกว่าเบา โอ้ยแปดเดือนเนาะ
แปดเดือนเนาะครับเนาะแปดเดือนพี่น้องครับเบิ้งบั้นท้ายเขาอันนี้สไตล์เบิ่มพันล้านนะครับเด้อสไตล์เบิ่มพันล้านท้ายนะครับเปิดเบิ้งกกหางพุ่น
แม่น ว่าน่ะ
พี่น้องบานี้ขวัญนะครับขวัญแม่ห้างเปิดสินนะครับ ทั้งสองนะครับพูดอ่ะ <laughs> เบิ้งนมเขานะครับพูดอ่ะนมผู้สาวนมผู้สาว
เบิ่งแขงเบิ่งขาไปรถ
โอ้ยพูดอ่ะ แข้งขาไง ที่ว่าจำยกเบิ้งคอนะพอเบิ้งเบิ้งอัตลักษณ์ของเขากันนะ
เอาลูกเงยขึ้นหน่อยลูก
หูหูดีป่ะครับเชียงดีป่ะ
โอ้เชียงดีพอน่ะ
โอ้ตาเนาะครับตาแต้มเนาะ
ตาแต้มเบิ่งรถ
ตาแต้มแม่งคำเบียจับบักแง่ตาแต้มแก้มจำพี่น้องครับ
ปวดอ่องข้อเพิ่น
ข้อ ข้อสามอ่องเนาะ
ข้อสามอ่อง
ข้อสามอ่องเด้อพี่น้องเด้อนั่น
ปวดแล้วเบิ่งแก่เบิ่งขาวยันผ่านเลย
แต่ขาวจันพานเลย โอ้อัตลักษณ์ชัดเจนตัวนี้เบิ้งเอิกเบิ้งขาบันพี่น้องเฮา พูดนะขาบักไงหนึ่ง เอิกบักกวางนะพอเนาะ
แมน
อัตลักษณ์เด่นชัดบักคักเลยครับตัวนี้มันนี่ก้มลงเมืองหนาเขานะพอ
เอาลูกกบลงหน่อยเออ้
โอ กระบาลเขาปาดปานคุยเถิกเนาะครับเนาะ
ปานข้วยเสือก
เมืองคูบขาหนาบัดนี้พี่น้องพูดนะ เอาปล่อยให้เขากินยามันพอ
เอาลูก
เบิ่งสิเบิ่งตอนเขาก้มกิน
นี่ขวนจับดีบ่คัก
ควันควันเป็นได้ควัน
ขวนดี
แม่นี่พี่น้องครับเกี่ยวสายสะพายเกี่ยวไปพุ่นเนาะ
แมน
อ่าเกี่ยวมานะ เอาสิเบิ่งตอนเขากินยาบัดนี้พี่น้องครับ เลี้ยงง่ายที่พอเนาะกินกินอาหารเป็นไปครับนี่กินหัวอาหารเป็นไป
เลี้ยงไง กินกินเละแล้ว
กินแล้วเนาะ
หัวอาหารกินแล้ว
อืมนี่พอใส่ยังเนาะครับให้กิน
ใส่ตองเจ็ด
ตองเจ็ดเนาะ
แมน
ตองเจ็ดโอ้พี่น้องครับเบิ่งขา
ไอ้กี่กินมันเก่งดอกบาดเอามาไว้มาพ่อจีเจ้ากินเป็นนี่
โอ้ เลี้ยงเล่นบ่
น้ำดมตะคนเนาะ
น้ำยางขอกินเลยดิ
ว่าตะคนยางไปเสียยางไปน้ำนี่
ขอกินเล่นบ่เนี่ย
ขอกินนะครับมันปากเป็นขอกินแน่จะกำได้เสียเลยมั้ง
<laughs> โอ้
ปากก็เปลี่ยน
ยพี่น้องเฮา โอ้หน้าหนาตันตันแข้งขาใหญ่ข้อใหญ่อัตลักษณ์ครบๆจังซี่หลายปานใดพอขามัน
ค่ามันกับว่านี่ที่พ่อไปพ่อมาดอกค่ามัน
อ่าเท่าไหร่
ค่ามันว่าสิ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เท่าไหร่ก่อน
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
บ่ผิดตัวเนาะราคานี่
บ่บ่บ่ผิด
เจ็ด <laughs> เป็นเป็นได้แถมหอดเขาวะ
แถมเขาก็หมดแล้วราคาท่านนี่
แถมเขาเลยสิ <laughs> พี่น้องเฮานี่พอใหญ่ภาพแล้วจัดโปรด้วยพี่น้องเฮาพูดอ่ะ ครับแถมเขานะครับแถมเขาเอาตัวละสอบเลยวะพอ
ตัวสอบเลยล่ะ
ตัวละสอบ <laughs> โอ้ย
กินอะไรเขาพี่น้องกินน้ำกันน่ะ
อ่า
ที่เขากินแง่แต่
นี่พี่น้องครับ
รถกำลังเกี่ยวอยู่นี่
มื้อนี้เล่ากำลังเกี่ยวด้วยพี่น้องเด้อ อ่าแถมเขาตัวละถุงนะครับอันนี้จัดโปรนะครับโอ้ลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้อง เบิ่งขูบขาหนาครับพุ่นนะ เบิ่งชัดๆเลยนะครับเด้อพุ่นนะ กินหญ้าเดี๋ยวเบิ่งเงยยักเทียนะครับเบิ่งเบิ่งอรดเบิ่ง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 ข้อนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นนะครับสันปะคอข้อปลาเข็งนะครับพุ่นนะ เบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ล่ะสันปะคอข้อปลาเข็งนะครับ พุ่นนะหลังปลาบูนะครับท้องหนูนี่เบิ่งเอาเลยพุ่นนะ ครบเบิดนะครับนี่หูใบตองซาดเบิ่งนี่หูหน่อยๆนะพอเนาะ
งาน
นี่นี่ครบครบครบอัตลักษณ์นี่ได้การเลยพี่น้องพุ่น เอาเจ็ดหมื่นเก้า
นั่นขาไทยดิ
เจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้ต่อต่อได้ต่อได้หลายบ่พอ
บ่บ่ต่อหลายๆดิตัวนี้
เอาบ่ต่อได้หลายเนาะ
บ่บ่ต่อหลายๆ
เอามองใกล้ๆกันเลยเนาะ
เอาใกล้ๆละเอาเสียบๆเลยละมองติดต่อเลยละมองมันเลี้ยวเลยละ
เอาเก็บๆเลยพี่น้องครับ จัดโปรพี่น้องครับจัดโปรพร้อมโอ้ยแน่นอนแน่นอนดีครับอันนี้
เออจัดโปเลย
โอ้บ่มีความเบาพี่น้องครับ กันนี่เบาหลายกับมันย่องเนาะมันย่องเฮ็ดจังไดล่ะมันย่องอ่ะ <laughs> มันต้องย่องเด้สิไปตีมันกำปั้นจุ่มขุมตาผู้ไปไทยเท่าแล้ว <laughs> ไปตีของเพิ่นหลายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่างามกับว่างามนะครับสิไล่กับว่าพ่อเบิ้งนะครับผมบอกตรงๆสิเลยนะครับเด้อ ขันมีตำหนิผมบอกเบิดนะครับนี่ แต่ว่าสิให้ไปตีของเพิ่นแต่ว่าให้เบิ้งสายตาเจ้าของนะครับเด้อเงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของจะให้ผู้อื่นจะให้คนแปลกหน้ามาหยาดเอาพี่น้องครับเอาเอาสายตาเจ้าของเป็นที่ตั้งนะครับนี่
มือเป็นยืนหลด
คันสิไปตีของเพิ่นไรน้อง ผมย่านมันเอากำปั้นจุ่มตาเลย <laughs>
หัวแดงๆคนห้านดินดอกนี่
โอ้โอ้อันนี้เพิ่น
ห้านดินห้านดิน
ห้านดินเนาะ
แมน
อันนี้สไตล์พอคือบ่แต่งเนาะพอเนาะ
บ่
บ่ตกบ่แต่งบ่เอาน้ำมันท่าบ่นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
มีแต่ขี้ดินหลังไงส่วนนี้นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องครับเนี่ย แต่ตัวนี้อัตลักษณ์ชัดดีพอเนาะ
แมนเราแค่บักคักเลย
ป้าตาเต็มบักไง
ตาเต็มบักจังนี่เลยจานผ่านเลย
เอา คันยกคู่นี่มีพิเศษบ่พอนี่
ยกคู่กับมีมีอยู่ดอกพิเศษนั่น
มี มีพิเศษ
แมน
<laughs> เอาแต่แต่แถมเข่ากับพ่อแห้งแล้วล่ะ
แมนจะแถมเขาไปยังละ
<laughs> โอ้
เส้นในโปโปไปคนเดียวเลย
โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องครับพุ่นนะพุ่นนะเบิ้งเล็บน้อยกอดดีเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงอ่างอ่างคนสุดยอดเลยคุย
เบิ้งเล็บน้อยกอดดีนะครับอ่างใหญ่ จังสี่โรคกล้วยทรงลูกเนาะพอเนาะ
นี่แหละช่วงลูกคักนี่
โอ้ที่พอไปยืนข้างหน้าพอไปยืนข้างหน้ามัน หันหันหน้าใส่กล้วยหันหน้าใส่กล้วยเลย ยับอีกยับอีกยับเข้าไปหากล้วยอีกเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เนี่ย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 ได้ภาพปกแล้วโอ้ย่างเข้าไปหากล้วยย่างเข้าไปหากล้วย
พี่ลูกพี่พี่
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
พอลูกหนายมา กินหลายคน
ยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีก
เออ
โอ้ยพี่น้องครับพูดนะพูดนะผมเดี๋ยวนี้ผมหาเดี๋ยวนี้ผมหาอันภาพหน้าปกนะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ยแต่ว่าก็ให้พี่น้องเบิ้งเอาชัดๆล่ะพี่น้องเอาสายตาเจ้าของเป็นที่ตั้งเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจังเอานะครับเพราะว่าผมแต่ว่าที่เนี่ยที่ผมถ่ายมาทุกคอกทุกลักนะครับเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมักกะจังเอาไปพี่น้องเฮาเดี๋ยวสบาผมย่องเด้อครับเด้อ
กินมันย่านนักเลย
อ่านี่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  ท้องไข่เองเลงพี่น้องครับเอาไปกินเอาไปกินน้องใส่ปีใหม่เนาะพอเนาะ
แมนใช่ปีใหม่เนี่ยสำคัญปีใหม่โคตรแล้วนี่
<laughs> สังสรรค์ปีใหม่
อืมต้องถ่ายปีเก่าบักคัก
โอ้หัวโหนกหัวใหญ่ครับหน้าเขาบักย่างงามพี่น้องครับผมตัวนี้ เด็ดขาดเด็ดขาดหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันตัวน้อยเจ็ดหมื่นเก้าพัน แถมเข่าตัวละถุงพี่น้องครับเนี่ย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อยนะครับเบิ่มพันล้านตัวนี้ในท้องนะครับเบิ่มพันล้านด้วยกันนะพี่น้องเฮาเอา ผู้ใดสนจิตสนใจตัวใดก็จังสอบถามกับเจ้าของควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับโอ้เขาทงหน้าเขาไหม โพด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 ไปเฮาจวดบัดนี้เฮาจวด